โอเค สวัสดีทุกคน ตอนนี้คือวัน วันอังคารที่สองของฤดู summer นะครับ เฮ้ย วันนี้ฝนตก ฝนตกฤดูร้อนร้อนร้อนเนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้น เดียกัน เบสตี คุณได้ลองทำเบเกอรี่หรือยัง มันช่วยผ่อนคลายความเครียดดีสำหรับฉันนะ และอาจดีสำหรับคุณด้วย ต่อไปนี้เป็นสูตรทำขนมไหว้พระจันทร์สำหรับบ้านเอง ลองทำดูล่ะ เบสตี ว้าว อุ้ย ลิง ลิงมีอะไรเอ่ย ฉันอยากจะให้สูตรสปริงนี่แก่คุณเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเนี่ย อย่าปล่อยให้ชื่อหลอกคุณ คุณสามารถทำช่วงเวลาใดก็ได้ของปี เมื่อคุณมีส่วนผสม ก็คือมันไม่ต้องแบบสนนะครับว่าเป็นสปริงหรือว่า summer มันทำได้ตลอด มาต่อไป ลาเฟล ลาฟาเอล ลาฟาเอลเห็นเราแบบตกปลาครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเอาไปสูตรทำซาชิมินะ ปลาไปทำซะนะ โอ้ มีอีกว่ะ มิลลี่ โอ้เราอ่านจดหมายแบบไม่หวั่นไม่ไหว เราได้เริ่มโครงการริเริ่มใหม่ที่มีชื่อว่า Merit Point มันน่าจะมาจากคำว่าเมอร์ลิน เมอร์ลิน มาลิน ซึ่งเป็นระบบการให้รางวัลสำหรับการมีส่วนร่วมของคุณ ฉันอยากจะอธิบายเพิ่มเติมเป็นส่วนตัว ขอให้คุณมาที่ Community Center เร็วๆนี่ อ่า เรียบร้อย โอ้โห unlock มาเพียบว่ะ วันนี้เราก็ต้อง โอ้โห วันนี้เราไม่ต้องทำ เราไม่ต้องรดน้ำเอง ว่า นี่คืออะไร นี่คืออะไร แสดงว่าวันนี้เราต้องไปที่ Community Community Center แต่ก่อนอื่นนะ นี่เราไปหาไก่เราดีกว่า เฮ้ย ออกไข่ด้วย โลบโลบ ก็เก็บ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ไอ้รู้ชื่อหน่อยสิ อ๋อ ตัวสีขาวชื่อว่า เอ้ย ชื่อว่าอพอลโล ตัวสีดำชื่อว่าบะพอลโล อ้าว เดี๋ยวนะ คือมัน มันกินหมดเลยเหรอ เอา นึกว่ามันให้เผื่อไม่ได้วะ ไก่ก็ไม่เอา มันต้องให้น้ำไก่ด้วยเหรอ บ้านะ สมจริงกันไปละ ใช่วะ เอาไข่ไปทำมายองเนสกันเถอะทุกคน มาทำมายองเนส ได้สามแล้วตอนเรามีสองอะไร ก็ไปเก็บดอกไม้ดีกว่า แล้วก็เอาไปให้คนในเมือง เดี๋ยวนะทุกคน เมื่อกี้เห็นไหม ไอเราเพิ่งรู้ว่ามันเตะแบบนี้ได้ด้วย อ่าฮ่าฮ่า ทีนี้เราก็จะเตะทุกต้นนะบอกเลย อ้าว เตะได้แค่ต้นนี้ต้นเดียว ไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย นี่เนี่ย ไม่ ไม่มีอะไร มาเราพร้อมที่จะอ่านในเรื่องแล้วล่ะ มิลลี่ hello there สวัสดีกันเลอร์ฉันดีใจที่คุณมานะไปแปลสั้นๆ ให้ได้ใจความ ไหนคืออะไร เมื่อเร็วๆนี้เราได้นำระบบไปใช้ในเมืองเพื่อทำให้ชีวิตที่นี่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ให้ฉันอธิบายให้ฟังนะ อธิบายมา ไหน นี่เรียกว่าคะแนน Merit Point คุณสามารถรวบรวมกลุ่มของผู้มันโดยการทำเออทำภารกิจเหรอ บนโพสต์ที่ประกาศไว้ในเมืองนี้ อ๋อ ตรงป้ายเนี่ยนะ การเข้าร่วมเทศกาลการชนะมินิเกมหรือกิจกรรมหลัก และแม้แต่แต้ม Merit Point ก็จะเป็นการเพิ่มคะแนนของเมืองไปอีกด้วย ก็คือให้เราทำนั่นเอง ให้ตายเถอะ ตัวอย่างเช่น คุณมีผีเสื้อที่กำลังเบ่งบานของฉัน ได้จับตามองแล้วมาดูกันอะไรก่อน ทำไม Google มันแปลแบบนี้วะเนี่ย GanDorLa GanDorLa อ่า then you are อ๋อ คุณจะได้รับ สี่สิบ point for the extension during Cherry Blossom Festival เราได้แค่ สี่สิบ point เองเหรอ ตอนแบบ Blossom Festival เนี่ย เราเปิดตัวระบบนี้เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับชุมชนมากขึ้น โอเค ยังไงต่อ มิลลิ ไม่มีแล้วนะ และนั่นคือเคาน์เตอร์ Merit Exchange ที่คุณสามารถแลกเปลี่ยนคะแนนที่ได้เป็นไอเทมต่างๆ เชื่อเถอะว่ามันคุ้มค่ามากที่จะลองพยายามดูอะเอาละทีนี้คุณก็เข้าใจแล้วสินะกันโนล่าฉันจะเฝ้ารอวันที่คุณจะได้รับแต้ม Merit Point นะ โอเค โอเค เออเฮ้ย น้องหมาแต่เราขอไปดู Merit Point หน่อยดิไหนผมขอดูหน่อยสิครับ อืม อืม มันก็ไม่มีอะไรน่าแบบคือกินปุ๊บพลังงานเพิ่มขึ้นมาร้อยอะไม่ยุ่งกับมัน ตอนนี้เรายังไม่ยุ่ง เดี๋ยวเราไปหาอ่ะเอาเออสามสาวกับหนึ่งหนุ่มกำลังทำอะไร โอเค ทุกคนเรามาตั้งเป้าหมายเพื่อความสง่างามเหนือความอับอายใน World Pro ของเรากันเลยไหม มาโยกะว่ะ มีเด็กๆมาด้วย เออยังไง พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ มันดูแปลกๆ ฉันเคยเห็นแม่ของฉันทำที่บ้านน่ะ เธอดูดีมากเลย เธออ๋อ เธอเก่งเรื่องนี้ เฮ้ยเดย์สวัสดีเด็กๆ สนใจจะเข้าร่วมกับเราไหม คุณอาจจะสอนผู้ใหญ่เรื่องนี้ Oh no I don't know คือผมไม่รู้เลยครับโอลิเวอร์ ลองดูสิมันช่วงมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ อย่ากลัวที่จะเหงื่อออกหรอ ประมาณว่าเออพวกเราทุกคนก็ตอนเริ่มต้นครั้งแรกพวกเราก็ ทำไม่ได้ดีกันทั้งนั้นน่ะ มันคงจะสนุกมากแน่ ฉันอยากจะเข้าร่วมโซอี มา โอ้โห มันมีเสือโยคะปูไว้เรียบร้อยนี่หว่า นั่นคือจิตวิญญาณตอนนี้เราสามารถสูดลมหายใจเข้าออกเพื่อเปลี่ยนไปสู่ท่าต้นไม้อย่างสง่างามอะไรวะเนี่ย ประมาณว่า tree pose โปรดจำไว้ว่านี่คือการหาสมดุลภายในไม่ใช่แบบการหาความอดทน อ๋อ endurance หมายถึงความอดทน แต่อันนี้คือความแบบ สมดุลความนิ่ง โอ้ไม่นิ่งกันนะดิเด็กๆ อ่ะ คือจบแล้วเหรอ บราโวสุดยอดเลยทุกคนไม่เร็วเลยสำหรับแบบครั้งแรก แต่ไม่ได้แบบ สั้นได้ใจความจัดๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ฉันคิดว่าฉันชอบมันน่ะ อาชิ โอ้ you like it โอ้ แบบเธอชอบมันเหรอ พวกเรามาที่นี่ทุกสัปดาห์นะ เชิญแวะเที่ยวชมและแสดงให้เราผู้จับเวลาเก่าๆเหล่านี้ดูว่ามันเสร็จสิ้นอย่างไร เราจะมานะ ขอบคุณเลีย bye bye มา คนอื่นที่ว่า ไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ดูจากทรงแล้ว นี่ก็ยังอยู่ในนี้นี่ว่า ลีอาอยู่ตรงนี้ลีอาไปอยู่ส่วนไหนของจักรวาลวะเนี่ย อ๋อนี่ไง สวัสดีลีอา เธอพูดประโยคเดิม ฮัลโหล เอา ดอกไม้ไหมลีอา yes แต่งกันล่ะ แค่นี้ แค่นี้เหรอลีอา แค่นี้จริงๆดิ ครบละ ลีอาครบละ อลิสกับสกิ แล้วก็อีวา แล้วก็โอ้โห หลายคน อยู่ไหน อ๋อกำลังทำช่วยกันทำอาหาร สวัสดีอลิส มันคือบริษัทน้ำมันใช่ไหม ใช่ลีอา เอ้ย ใช่อลิสลีอาอะไรล่ะ โอ้โห พูดชื่อสลับโค พูดชื่อผิดคนตาย ถ้าเป็นความจริงนี่ตายไปแล้วตอนเนี้ย ไม่คิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาจองที่พักที่มีการขุดเจาะน้ำมันแถวนี้อีกนะเนี่ย นั่นสิ ทำไมมีนักท่องเที่ยวมาวะเนี่ย งงแปลกๆว่าแต่เธอส่งคุณทำอะไรเอ่ย ลีอา เอ้ย ลีอาอีกละ นี่อลิส so cool thank ก็สกิ เออ เรามีเรื่องจะคุยกับเธอสกิ ปึ๊บ คุณเคยเห็นแบบอาคารที่ Power Fit อยู่ไหมใช่ไหม ฉันเห็นมันแบบตลอดเลยตอนที่ฉันไปส่งวาเลนติน่าที่สกูลอะ เอ๊ะสรุปวาเลนติน่ากับสกิเป็นอะไรกันเป็นแม่ลูกเหรอ หรือว่าเป็นแค่น้าสาวหรือว่ายังไง ไอเราเริ่มงงแล้ว สองคนให้ละ เออใครว่าเลยอีวา อีวาน่าจะอยู่ใน นี่ไง โอ้ อยู่ข้างบนกันครบเลยวะอีวา ลิลลี่ นี่ สวัสดีลิลลี่ คืนนี้มันร้อนเกินกว่าจะห่มผ้าได้ เธอก็เปิดแอร์ไม่ก็เปิดพัดลมดิ แล้ววันนี้คือฝนตกนะลีอา เอ้ย ลีอาอีกละ ลิลลี่ เอาไป เอาของขวัญไป นี่แน่ thank you thank you ก็ ที่ชอบไหม เอาดอกนี้ไปนะ อ่ะ ดีว่า thank you so much ดีว่านี่ดูใจดีว่ะ ฉันคุณไปหาเบตตี้ได้ไหม ดูว่าเธอสบายดี เธอรู้สึกหงุดหงิดมากกับการประชุมของเออ Pufferfish อ่ะ เธอน่าจะโอเคอยู่นะจริง ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงหรอก เชื่อผมดิ เชื่อฉัน อย่าหลงไปเชื่อใคร เฮ้ยวันนี้เราว่างว่ะ เราไปขุดอันนี้ดีกว่า ขุดรากไม้ดีกว่า ก็เพราะว่าที่ไม่ลงเหมืองเพราะว่าเราไม่เราไม่ยังไม่จำเป็นต้องลงนะครับ เพราะเราต้องการเงินอย่างเดียวตอนนี้ เอ้า ตัดสินอีกละ ตัดสินสามรอบละ จังหวะนี้ สวัสดีลิงค์ ลิงค์ ถอนหายใจ ลิงถอนหายใจ มองรากไม้แล้วก็หายใจ ฉันกำลังมองไปที่ทะเลอยู่นะเมื่อตั้งแต่การไหลรั่วของน้ำมัน ผู้คนก็ลืมเรื่องของมหาสมุทรไปแล้วอ่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จริงเสมอไป พวกเขาก็ยังจำได้อยู่ดี มันเป็นแค่ปัญหาของคนอื่นตอนนี้ แต่คนอื่นจะแก้ไขให้ เธอมีคอนเซ็ปต์พอแล้ว ประมาณว่ามันมันเป็นปัญหาของใครสักคนในตอนนี้ และใครสักคนจะต้องแก้ไขพวกมัน ที่หลิงพูดเมื่อกี้น่าจะประมาณว่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาของใคร คนใดคนหนึ่ง แต่มันเหมือนเป็นปัญหาของเราทุกคน น่าเสียดายเพราะเรายังสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ ยังมีเวลาอยู่ นอกจากนี้สาหร่ายทะเลอันมีค่าทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างก็จะสูญเปล่าถ้าเราปล่อยเวลาไว้ โอเค ใช่ไหม ลิงกำลังโกรธ คุณมาที่นี่เพราะจดหมายที่ฉันส่งไปใช่ไหม แมน ผมมาที่นี่เพราะจดหมายที่คุณส่งไปครับ ฉันจะทำอย่างไรกับคนผู้นี้ที่ไม่ออกกำลังกายดี ฮะ ยังก็ตามฉันชื่อว่าหลิง ฉันดูแลห้องทดลองในเมืองนี้ ขอบคุณที่มานะ ไม่เป็นไรครับ เอ๊ะ เหมือนเรากับหลิงรู้จักกันแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมเหมือน ไอ้ประโยคพวกนี้มันเหมือนว่าเรายังไม่ได้รู้จักกับหลิง นี่คือข้อตกลงคุณต้องมีชุดดำน้ำเพื่อลงน้ำและ อะไรเนี่ย และเอียนต้องการคนที่เหมาะสมเพื่อกระตุ้นวิทยาศาสตร์ของฉันที่นั่น อ๋อ ไอ้เครื่องนั้นอ่ะนะ สำหรับตอนนี้เราไม่แลกเปลี่ยนกัน หากคุณสามารถเปิดใช้งานลูกแก้ว เอ่อ โซล่าออบนะ ห้าดวงในมหาสมุทรได้ ฉันจะเก็บชุดดำน้ำไว้ให้ โซล่าออบหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ตึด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 ตัดแปะ คุณจะต้องนำเคียวลงไปกำจัดขยะ เนื่องจากลูกแก้วนะมันฝังอยู่ในใต้ขยะพวกนั้น หากคุณสามารถเปิดใช้งานได้และสมมติว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นนั่น เพราะว่าบางอย่างอาจจะ ฉันแน่ใจว่าคุณมีคำถาม แต่เราจะข้ามสะพานนั้นเมื่อเราไปถึงที่นั่น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราแค่รู้ว่ามีลูกแก้ว ลูกแก้วก็คือ solar orb เป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูมหาสมุทรและรักษาปะการัง เนื่องจากฉันไม่สามารถลงทะเลได้ คุณจะต้องมีมี robot ลงไปด้วยก็คือ Kibble นี่เอง คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการทำงานเมื่อคุณอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ ฉันรู้ว่ามันเป็นยังไง ฉันต้องกลับที่ห้องแลบของฉันแล้วนะ โชคดีล่ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันมีซีน แบบนี้อีกรอบ ทั้งที่มันควรจะไม่มีแล้วอะ นี่มาแล้ว diving suit ปิ้งหน้าตาเป็นแบบนี้ โอเคเรามาสรุปเรื่องราวนะครับก็คือ ที่เราเล่นมาทั้งหมดที่ อี พี ก่อนตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี ล่าสุดก็คือ มันเป็นการ beta ก็คือมันยังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้มันเสร็จแล้วมันก็เลยเรียงเรื่องราวใหม่นิดหน่อย คือตอนนั้นเราดำลงไปได้เลยแบบที่ไม่ต้องแบบมีลิงมาคุยใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ชุดมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เรา เอาแบบมาเฉลยแล้วว่าชุดมันมาจากหลิง แล้วก็หุ่นยนต์นี่คือหุ่นยนต์ของหลิง แล้วก็ไอ้ลูกแก้วที่เรา ตามหานั่นก็เป็น solar orb ที่จะ เป็น เหมือนกับพลังงานเป็นแกนพลังงานอะไรบางอย่างให้กับเทคโนโลยีของหลิงที่จะฟื้นฟู ocean นะครับ ไป go นี่ไง Active Solar Orb นั่นไง คือเราทำไปแล้วสี่มันให้ Active ห้าโอ้โห ก็สลายสี นี่ นี่สลายสีทองได้ละสลายสีเขียว เดี๋ยวแล้วมันคือสลายสีอะไรนะที่เราแบบต้องหาเยอะๆอ่ะ อ๋อเหมือนจะสีน้ำเงิน เอ้ย สีเงินหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง ที่มันต้องใช้แบบ นี่ไง silver สลายสีน้ำเงิน Automatic Weathering System Water Reduce the Signal นี่สลายสีน้ำเงินที่มันหายากๆไป เรามาหา เรามาหา เออโซล่าอันที่ห้าดีกว่า โอเค โอเค I รู้ I know I know เหมือน เออ เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนขยะมันจะพังง่ายหรือเปล่า เพราะว่า ครั้งก่อนมันจะต้องแบบ ฟันแบบสองทีขึ้นไปนะ ขยะพวกนี้ถึงจะโดนทำลายอ่ะ เดี๋ยวนะตรงนี้มันทำงานแล้วนี่ ที่มันยังไม่ทำงานคือข้างล่างนี่ มีปูเลยวะ ครั้งที่แล้วไม่มีแล้วเนี่ย ครั้งนี้มีแล้ว ให้เราพลังงานหมดแล้วนะครับทุกคน ต้องกลับแล้ว เราฝืนต่อ พรุ่งนี้เราไม่มีพลังงานต่อแน่ ไอ้รอบนี้หายากว่ะ ปกติรอบอื่นๆมัน low stamina โอเค โอเค ไป กลับมาเถอะ โอ้โห ดึกแล้วว่ะ เอาเข้าวาร์ปดีกว่า วาร์ปเอาไม่ใช่ นี่ไง นี่ ก็ต้องเก็บของด้วยเนี่ย เราลืมเก็บของ Go sleep วันที่สองนะครับ โอ้โห Merit ร้อยเก้าสิบ จากอะไรวะเนี่ย โอ้โห อลิสกับ ลิลลี่บวกขึ้นมา ได้เงินไปหกสิบบาท next day.